รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พาท่องเที่ยวแดนธรรม นำจิต มัน รู้แบ่งปันเสียสละ ละโกรธลง พาดวงจิตสะอาดสว่างสงบลง จิตมั่นคงต่อพระพุทธเจ้ากับเก้าคู่ บุญ
สวัสดีค่ะ พบกันในตอนเช้าแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ กับรายการเก้าคู่บุญค่ะ สำหรับวันนี้นั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญกันที่วัดใด ติดตามรับชมเลยค่ะ
ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ อาตมาก็มาพบญาติโยมอีกแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใด เรื่องเดิมเรื่องเก่า คือเรื่องโครงการ หมู่บ้านรักษาศีลห้า ความจริง ญาติโยมฟังอยู่ หลายครั้งหลายคราแล้ว และ เรื่องศีลห้านั้น อาตมาเชื่อว่า โยมทุกท่าน รู้จักศีลห้าดีแล้ว เพราะศีลห้านั้น เป็นศีลที่เรียกว่าเป็นนิจศีล เป็นศีลที่มีประจำ กับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน และศีลห้านี้มีมานาน ตั้งแต่สมัยโบราณกาล จนทั้งถึงปัจจุบันนี้ แต่มาบัดนี้ ทั้งวงการคณะสงฆ์ โดยมหาเถรสมาคม ทั้ง คณะ หน่วยราชการข้าราชการ ก็ได้อามีน้ำจิตน้ำใจ พร้อมใจกัน ให้ตั้งเป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพื่อ ประโยชน์สุขของประชาชนอย่างหนึ่ง เพื่อ สันติสุขของประเทศชาติอย่างหนึ่ง จุดประสงค์โดยส่วน รวมง่ายๆก็คือสองอย่างนี้ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เพื่อ สันติสุขของประเทศชาติ ท่านทั้งหลาย โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น ก็ไม่ยากอะไรสำหรับ ญาติโยมที่จะประพฤติปฏิบัติ เพราะศีลห้านั้น อย่างที่อาตมาพูดเมื่อกี้ว่า เป็นนิจศีล เป็นศีลที่มีแก่บุคคลทุกคน ผู้ใดใครก็ตาม ถึงแม้ว่า จะไม่ได้ไปรับปสมาทานกับใครที่ไหน แต่ว่าท่านผู้นั้น เป็นผู้ประพฤติดีประชอบ ตามระบอบของศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในสิ่งหวงแหนแห่งกันและกัน ไม่พูดมุสา ไม่ดื่มสุราเมลัย ท่านผู้นั้นก็ชื่อว่ามีศีลห้าแต่ว่าที่ทางคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมก็ตาม ทางหน่วยราชการก็ตาม ที่ได้หยิบยกขึ้นมา ให้เป็นรูปธรรมว่าเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น ก็เพื่อจะได้ส่งเสริม สนับสนุน ให้ญาติโยม ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติ ได้กระทำ ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชน ในสิ่งที่จะเป็นสันติสุขแก่ประเทศชาติ ขอโมทนา กับญาติโยมทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอเจริญพร